เอาล่ะครับผมและตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าจะเกิดแล้วซึ่งเป็น สีน้ำเงินมีน้องบอกพี่ครับพี่สีของเข็มทิศมันก็บอกเหมือนกันว่าเป็นตัวอะไรนะครับผมฮะแต่ว่าสีน้ำเงินมันคือตัวอะไรวะคุณดูฮะเรามาดูกันเลยครับผมคุณดูและนี่คือการล่าเจ้าของ King Legacy ในปี 2025 นะครับผมคุณดูฮะปีใหม่นั่นเองโอ้สีน้ำเงินคือตัวใหญ่ครับผมตัวนี้โอเคจำสีไว้นะครับผมแต่หวังว่าเราจะได้แฟงนะครับผมคุณดูฮะก็คือดาบเขี้ยวมังกรนะครับผมแต่ตัวนี้ไม่ drop ดาบเขี้ยวมังกรแต่ว่าถ้าเกิดได้ชุดเกราะมามันก็โอเคนะครับผมและซึ่ง drop rate ของชุดเกราะก็คือ 1.1 นะครับผมก็ดูฮะในส่วนของ ดาบเขี้ยวมังกรนะครับผมมัน0 จุดกว่ามันก็แบบน้อยมากนะครับผมก็ดูฮะตอนนี้ก็ขออนุญาตตีก่อนละกันเอาว่าแต่บอลนี้มันตีแรงนะครับผมว่างั้นต้องระวังตัวเอาไว้ตีเขาจะแรงนะครับผมนี่ไง ช่วงนี้ไม่ได้มาเล่น King Legacy เลยเพราะว่า Blox fruits มันอัปเดตคุณดูฮะคอนเทนต์เยอะมากจนทำไม่ทันกันเดียวนะฮะก็เลยวันนี้คิดถึงก็เลยกลับมา King Legacy สักหน่อยกันแล้วกันนะครับผมก็ดูฮะก็ล่าจนกว่ามันจะได้นะฮะไม่ก็ดูมันดูดพลังโอ้โหมันดูดเข้ามาไก่ปู โอ้โหโดนอะไรก็ไม่รู้สีชมพูรอบตัวโดคีโดคีเหมือนกำลังตกหลุมรักใครสักคนมาในนั้นนะครับผมฮะ กูตายเมื่อกี้คือผมตายเพราะคนตีเราหรือว่ามังกรมันตีผมวะคุณดูครับผมฮะ กำลังฮิวเลยเมื่อกี้ผมว่าระยะมันเกินแล้วนะมังกรไม่น่าตีโดนแม่งมันมีคนตีผมแน่นอนผมมั่นใจ ทีนี้แหละขอตีต่อแล้วกันนะครับผมก็ดูให้ไหนก็ปิดพีแล้วนะฮะคุณดูผลเลิฟหรือว่าตอนแรกผมคิดว่ามันใส่ชามนะครับผมว่ามันใส่หินชามมาไม่ใช่หรอวะคุณดูฮะเป็นผลเลิฟเหรอแต่นะระวังระยะเนี้ยระยะโคตรไกลนะคุณดูฮะเห็นไหมหางมาถึงหน้าเราเลยคุณดู หางมาถึงหน้าเราเลยนะครับผมดวงใหม่ปีใหม่มันต้องได้มั่งเละๆดวงใหม่ปีใหม่อะ บอกคือปีนี้ขอดวงดีๆมันหมานได้ไหม ขอมันหมานขอมันหมานนะ <laughs> ปีใหม่ เอาล่ะครับผมเรียบร้อยฮะบอลไม่ตาย แต่ฮ่ามันยังดิ้นต่อได้อยู่โอ้โหแต่ก็ได้แค่เจมมานะครับผมคุณดูฮะ บอลไม่ตายแต่ได้แค่เจมมาโหดวงตัวแรกก็เกลือแล้วนะครับผมคุณดูฮะแต่หวังว่ารอบหน้าเราจะไม่เจอปงเจอปูนะหวังว่าจะเจอมังกรนะครับผมดูฮะมังกรตัวยาวๆมังกรไคโดตัวที่2โอ้ยบูทเวนวันนี้เรามาล่ากับแบ็กแมนนะครับผมดูฮะและซึ่งตอนนี้เหลืออีก30วิผมรอประมาณครึ่งชั่วโมงสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผมก็ดูฮะก็30วิแล้วนะครับผมก็ดูว่าตัวอะไรใครล้ม แม่ ไม่ใช่ไก่ตันใช่ไหมครับผมก็ดูฮะซึ่งก็รอมาครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้ตีนะครับผมหวังว่ารอบนี้จะได้นะครับผมก็ดูและขั้นตอนที่เบื่อที่สุดเลยก็คือการตามหาเจ้านี่แหละบางทีมันก็อยู่ใกล้บางทีมันก็อยู่ไกล บางทีแม่งหา5 นาที 10 นาทีก็ไม่เกิดนะครับผมฮะใครพอมีเทคนิคก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมก็ดูฮะใครมีเทคนิคก็คอมเมนต์กันแล้วกันนะครับผมในการหาเจ้าให้เจอแต่ตอนนี้ไม่เจอเจอแต่มังกร มีคนกำลังจมน้ำไปด้วยกันหรือเปล่าปลาหรือคน คนใช่ไหมอ่ะ เราช่วยนายขึ้นมาเลยพวก ทีนี้แหละ เราไปหาเจ้ากันต่อเลยพวกไปหาเจ้ากันต่อเลย ไม่เจออ่ะ ไม่เจอครับผม โอ้โห my god โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคครับผมเจอแล้วก็ดูฮะสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับผมเป็นมังกรตัวใหญ่เหมือนเดิมนะครับผมเอาละพวกเราลุยกันเลยไปกันฮะเห็นมังกรและคิดถึงผลมังกร Blox Fruits เลยก็ดูตัวนี้อาจจะเล็กกว่าหรือเปล่าใช่ไหมมังกร Blox Fruits เป็นอย่างกับ last boss อะไรเงี้ยครับผมเอาละแต่ผมโอ้ยมังกรหมุนเฮ้ยมังกรหมุนเฮ้ยบอสตอนนี้แม่งตีแรงด้วยประเด็นคนดูครับผมต้องระวังตัวให้ดีมันชื่อว่าไทยแลนด์ใช่ไหมคนดูฮะเป็นบอสไทยแลนด์ใช่ไหม มาครับผมหวังว่าจะได้นะอย่างน้อยขอเกาะเถอะวะ ไม่เจอมังกร มังกรยาวเลยครับผมฮะมังกรยาวแทบไม่เจอ เจอแต่มังกรเนี่ยแต่ก็โอเคดีกว่าเจอปูนะครับผมฮะดีกว่าเจอปูนะ โอ้ยแรงแรงแรงโอ้ตาย แม่ อย่าเพิ่งตีกันรอก่อนนะครับ รอก่อนครับรุ่นใหญ่มาแล้วผลลาวาแหละครับผมฮะ damage เยอะดีถ้าเกิดเราแบบหาแบบแต่ตีอย่างเดียวมันบินไม่ได้นะครับผมบินมันบินช้าแต่ว่าถ้าเกิด damage กลัวไม่ทันอะผลลาวาดีนะครับผมมาดูกับไอกระบองไคโดเนี่ยครับผมฮะ ถึงอยู่แล้วนะคุณดูหนึ่งกระบวนท่าก็ได้เป็นแสนแล้วนะครับผมฮะถ้าใช้ครบนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตีโอ้ยไปเลย ไปเลยโอ้โหโคตรแรงโคตรแรงไปก่อนหนีก่อนแล้วก็ตายแล้วโอ้มันตีแรงจังวะ ตีแรงจังวะตัวนี้ผมว่าตีแรงแบบนี้ผมบอกเลยว่ามาแน่เว้ยคนดูมาแน่เว้ยมา อี18มานี่อีกเช่นเคยครับผมคนดูฮะสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผม ไม่ก็16 gem เหมือนกันแหละได้แค่นั้นแหละเหมือนกันเลยพวกเหมือนกันเลยเจ้าทะเลตัวที่3ฉันต้องการความรักหมายถึงผลรักนะ อ๋อต้องการผล love เขินเลยมันต้องการความรักอะไรวะเนี่ยพ่อหนุ่มต้องการความรักอะไรวะเนี่ยใครมีผล love บ้าง นะต้องเปรียบพิมพ์ love fruit ด้วยนะถ้าเกิดพิมพ์นั้นมันคือแบบว่าต้องการความรักไงใครมีความรักบ้างใช่ไหมฉันไม่มีอ่ะแต่ว่าฉันมีผล love ให้นายยังไงล่ะนายสนหรือเปล่าใช่แล้วฉันต้องการแล้วแหละงั้นนายก็เอาไปงั้นนายก็เอาไปว่าแต่นายต้องการอะไรบ้างงั้นเหรอไม่ได้ต้องการอะไรละจะให้นายฟรีแล้วกันนะพ่อหนุ่ม เงาไปวะฟรีๆไปว่างั้นอ่ะเดี๋ยวเราให้ในส่วนของผล love ให้แก่หมอนี่กันแล้วกันนะครับผมก็ดูฮะเอาไปเลยครับผมผล love ขอบคุณสำหรับสิ่งนี้นะใครๆมันก็อยากได้ของแพงกันทั้งนั้นประมาณว่าเมี่ยงมีแต่คนเห็นแล้วก็แบบว่าขอเสนอของแพงอะไรงี้นะครับผมก็ดูฮะแต่ว่าเราให้ฟรีอะไรเงี้ยครับผมฮะเพราะเราเป็นคนดีในวันปีใหม่ยังไงล่ะครับผมเพื่อที่จะได้ ของใหม่นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เหลือชั่วโมงหนึ่งเพราะงั้นย้ายเซิร์ฟดีกว่าก็ดูฮะรอครึ่งชั่วโมงก็จะ work กว่านะขอแลกเกาะปูหน่อยนาย ทำไม นายเทกอะไรอย่างนั้นเหรอคือเกาะปูนายอ่ะโอ้โหไปที่อื่นเลยที่อื่นเลยเทแค่เนี้ยที่อื่นเลยโอ้โหจะใครมาจากไหนขึ้นเรือแล้วนี่คนดูฮะเต็มเลยเอาละฮะคนดูฮะไปกัน ไปกันเลยนั่งดีๆนั่งดีๆโอ้โห เรือเราจะกับคนส่งมวลชนก็ดูฮะมีแต่คนขึ้นมาเต็มและซึ่งรอบนี้เราเจอกับ FC มาด้วยนะครับผมก็ดูฮะก็ถือว่าดีมากนะครับผมก็ดูฮะได้แบบลากกับ FC นะครับผมแต่ไม่ใช่หมอนี่ก็ดูฮะหมอนี่ใครกันไม่รู้นะครับผมโอ้โหบอสพี่ออกมา3ตัวติดเลยเหรอวะคนดูครับ บอสตัวนี้3ตัวติดแหละ ดาบเขี้ยวมังกรจะมีโอกาสได้ไหม <laughs> กูเพิ่งถึงเนี่ยเพิ่งถึงกูตายเลยล่ะเนี่ยหมอนี่ขับเรือสำราญมาขอย่าแซงนะขอย่าแซงนะเรือพี่ไวกว่าครับน้องพี่ไปก่อนละดีนะคนดูฮะบอสเกิดใกล้ๆนะครับผมถ้าบอสเกิดไกลแล้วก็ น่าจะเดินทางงอมกว่านี้มาก็ดู ขอย่าตี ขอย่าตี ตีให้ได้นะครับผมอย่างน้อยขอเกาะตัว อย่างน้อยเกาะตัว ไม่ก็โดนดูดโดนดูดกูตายเย้ว ตายเย้ว ขอดูฮะขอฮิวก่อนมันจะไม่โดนในระยะนี้ ไม่น่าจะโดนนะครับผมโอ้โหไม่โดนก็เย่แหละตีไกลจัดเรียบ Abyssal Hunter ไม่ drop ของแต่ว่าตีเจ้าไปเมื่อกี้หลายตัวแน่เลยคนดูฮะ drop ฉายาและเหมือนว่าตัวเมื่อกี้เราตีไป10ตัวแล้วนะครับผมก็ดูฮะก็ นี่ครับผม Abyssal Breaker เราพูดผิดนะครับดูว่าประมาณนี้10ตัวเรายังไม่ได้เกาะนะครับผมก็ดูฮะกูว่าจะตีเป็น100ตัวกว่าเกาะจะออกนะครับผมตัวที่4เอาละฮะและตอนนี้เหลือเวลาอีก50วิและซึ่งตอนนี้เราก็ได้เจอกับ FC เช่นเคยนะครับผมก็ดูฮะเป็นน้องชายที่ใส่เกาะปูตรงนี้รอคอยการมาตีของเรานะครับผมก็ดูฮะเนี่ยครับผมฮะเราคุยกันนิดหน่อยสำหรับ FC นะครับผมฮะซึ่งน้องชายบอกว่าตีไป50ตัวดาบมังกรยังไม่ออกนะครับผมก็ดูแล้วมันจะออกกี่โมงวะก็ดูฮะมือจะออกกี่โมงวะแต่ไม่เป็นไรก็ดูฮะเราสู้ตายอยู่แล้วนะครับผมไปน้องได้เวลาเริ่มแล้วเราจะไปด้วยกันเอาละลุยกันเลยไปนั่งมาน้องขึ้นมา จะปูไปไหมปูไปคันหนึ่งใช่ไหมงั้นเราไปคันนี้นะครับผมโอเคตามสถิติแล้วเราจะต้องไปทาง <coughs> ไปซ้ายไหมผมว่าถ้าเกิดไปซ้ายโอกาสที่จะ drop เอ้ยเจ้าทะเลมันจะเกิดมากกว่านะครับผมใช่ไหม ใช่ไหมครับผมมาลองดูนะฮะเขาดูฮะหวังว่าเจอตัวดีๆขอได้ไหมขอมังกรตัวยาวนะครับผมเจอไทเลนบ่อยแล้วเขาดูฮะเบื่อไทเลนแล้วเขาดูฮะตอนนี้ เบื่อไทเลนแล้วตัวอื่นบ้างเถอะว่ะวันนี้แม่งคลิปล่าดาบเขี้ยวมังกรแต่ยังไม่เจอมังกรอุ้ย เฮ้ยใครคนดูเจอมังกรเจอมังกรแล้วก็คนดูฮะดาบเขี้ยวมังกร ดาบเขี้ยวมังกร มา มา ถึงแม้ไม่ได้ดาบแล้วก็ขอชิ้นส่วนในการ craft ก็ยังดีคือแบบการันตี100อะไรเงี้ยขอหน่อยอันนี้ตีมาไม่ค่อยได้อะไรนะครับผมแต่มันติดแต่ติดอย่างหนึ่งมังกรตัวนี้แม่งชอบหนีคนดูฮะตีไม่ค่อยจะโดนนะครับผมไม่อยู่กับที่นะฮะคนดูฮะมันก็ต้องอาศัยความคล่องตัวหนึ่งสำหรับในส่วนของตีมังกรตัวนี้นะครับผมดูดิมันไปเย่วอ่ะพี่หนีเย่วอ่ะดูดิหนีเย่วอ่ะ รอก่อนเถอะ รอก่อนเถอะไอ้ ขออนุญาตตีมึงไปลุยแล้วนะครับผมโอ้โหไม่อยู่กับที่แล้วมาตียากเหลือเกินตียากเหลือเกิน มาครับผมมา ได้ไหม ได้ไหม แต่ damage จะถึงแล้วก็รู้ว่าตอนนี้คิดว่า damage จะถึงแล้วนะครับผมเพราะว่ากว่าผลลาวาแม่งจะออก skill แต่ละท่ามาลำบากนิดนึงนะครับผมลำบากนิดนึงนะไปครับผมใกล้ตายโอ้ยได้แค่มานีแก เฮ้ย ทำไมดวงเรามันเกลือขนาดนี้นะวะคนดูฮะทำไมดวงมันเกลือจังได้ผ้าคลุมกับเล็บน้องชายเลิฟโชคดีจังวะน้องโชคดีจังวะน้องกอบปูและ17 gem นะครับผมก็ดูฮะแต่พี่ชายได้แค่ gem เลยไอ้บ่อนี่มันดวงดีว่ะคุณดูฮะแต่ผ้าคลุมซ้ำผ้าคลุมมันก็ไม่ได้หายากเลยนะครับคุณดูฮะแต่ว่าไอ้เขี้ยวอ่ะมันหายากนะครับผมตัวที่5มาครับผมตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่วินะครับผมดูฮะเราก็จะได้ในส่วนของเฮ้ย เจออีกแล้วเหรอพี่ไอ้ใครเรียกผมว่าก็ดูฮะว่าไงครับน้องชายพี่หูยเคียวโคตรโหดเคียวยางโหดไปน้องไปน้องชายไปล่าเจ้ากันตอนนี้เจ้าเกิดแล้วหวังว่ารอบนี้เราจะได้เจอตัวดีๆที่ไม่ใช่บอสปูหรือว่าคราเคนลุยกันน้องเอ็งจะขับหรือพี่ขับ จะขับแม่ โอเคขับแล้วกันนะงั้นน่ะ <laughs> พี่นั่ง โอเค ไปเขาดูฮะหรือว่ารอบนี้จะได้เพราะว่าปกติเราขับไปนะครับผมแต่รอบนี้เรานั่งไปก็อาจจะได้ก็ได้นะครับผมน้องชายไม่เล่น Blox Fruits อย่างนั้นเหรอช่วงนี้ Blox Fruits กำลังอัปเดตแบบมันๆเลยนะน้องไม่เล่นอย่างนั้นเหรอคอนเทนต์เยอะมากเลยโอ้คุยกับใครอะก็ดูว่าน้องก็ตั้งใจขับเรือเหลือเกินไม่ตอบกูด้วยตั้งใจขับเรือหาเจ้าเหลือเกิน my god โอเคน้องไม่ตอบก็ไม่ตอบครับน้องหาเจ้าต่อไป ตกใจหรือเปล่าครับผม ตกใจหน้าปูไหม ตกใจหรือเปล่าโอเคไม่เจอเลยนะครับผมน้องชาย เดี๋ยวเจ้ามันเกิดไหมนี่น้องพี่ไม่เห็นมีเจ้ากงเจ้าเกิดสักตัวเลยเดียวฮะเหมือนว่าจะเกิดแล้วแล้วว่าแต่สีดำมันคือตัวอะไรเขาดูฮะ สีดำคือบอสอะไรอ่ะ เราไปดูแล้วกันนะครับผมดูฮะแล้วแม่งอยู่โคตรไกล แล้วบอสเกิดโคตรไกลไปก็ดูโอ้ยคนดูฮะบอสมังกร สวยเลยรอบนี้ฉันต้องได้มังกรรอบนี้คือต้องได้คือต้องได้ตีกัน ลุยมา โอ้ยโดนหมุนมังกรมันไม่น่าไปท่านี้หรือเปล่า ไม่รู้หรอกอาจจะแบบอุบัติเหตุอะไรก็ดูฮะใช่ไหมมันมีคนไม่ได้รับตี้นะครับผมก็ดูฮะไปก่อนขออนุญาตฮิว จะตายนะครับผมก็ดูฮะจะตายฮิวก่อนนะครับผมฮิวก่อนนะฮะ เกือบตายเมื่อตีแรงเกินไปครับผมเลยกันต่อฝากด้วยนะน้องชายพี่ณเวลานี้พี่ต้องรอเลือดเต็มโอ้กูไม่น่าใช่มังกรแล้วลำแสงแบบนี้ไม่น่ายิงมังกรแล้วมันยิงเราด้วยแหละครับผมก็ดูมันยิงเราด้วยแหละครับผมคือไม่น่าใช่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดไฟ ไฟเผาไม่เกรียมไฟเผาไม่เกรียมเกือบตาย เลือดเหลือ 1% ต้องหาที่ฮิวได้ปะวะ ไม่โอ้โหติดคอมแบทแน่ๆเลยคนดูฮะเอาไม่ได้แน่นอน ปั๊มยาปั๊มเดี๋ยวกูว่าไม่ใช่แล้วมาใส่จังหวะที่เผลอมันล่าข้าหัวผมกูว่าไม่ใช่แล้วหลายทีมาเอ่ยเกินไปแล้ว แม่งเอ้ยลำพังทะเลลำบากมาเจอนักล่าข้าวอีกไปไหน ไปไหนขอย่าล้าช็อตขอย่าล้าช็อตนี่ไง นี่ไง ไปไหน ไปเรียบร้อย17มานี่ ยังไม่ได้เช่นเคยนะครับผม17มานี่พี่ไอ้ผมได้ดาบมันนะ ใช่นะครับน้องชายอยู่ไหนน้องชายอยู่ไหนดาบได้จริงหรือวะน้องชายอยู่ไหนวะคนดูอุ้ยโอ้ย น้องชายได้จริงมาเจอพี่ได้ของดีเลยผมไม่อยากดวงดีมากเลยนะครับผมก็ดูฮะพี่ได้แต่เจมครับน้องชายแล้วทำไมคนที่มันได้ไม่เป็นเราวะก็ดูฮะแต่ไม่เป็นไรก็ดูฮะ FC ได้ก็ยังดีนะครับผมอีกนิดนึงแล้วก็ดูฮะแบบเฉียดนิดเดียวแล้วครับผมเกือบจะได้แล้วเชียวว่ะไม่เอ้ยน้องชายให้นี่ฟรีว่ะคนดูฮะนี่นะรางวัลปลอบใจที่เองได้ของมาใช่ไหมล่ะอย่างน้อยก็ได้ของปลอบใจแต่ผมอยากได้ดาบเขี้ยวมังกรมากกว่าว่ะคนดูฮะน้องแกแบบปลอบใจเรานะครับผม กูอยากได้ที่สำคัญแม่งดาบนี้แม่งเทรดไม่ได้ด้วยนะครับผมตัวสุดท้าย โอ้ยอย่าบอกนะว่าใช่ไหมนี่ FC ครับนั่นไงว่าแล้วเชียวครับผมดูฮะไปทุกห้องเจอทุกห้องนะครับผมน้องชายเองได้ดาบหรือยังดาบมังกรเองได้หรือยังครับน้องซึ่งพี่ชายยังไม่ได้แต่ถ้าเกิดรอบนี้ล่าเจ้าทะเลด้วยกันแล้วก็แล้วถ้าเกิดเองได้แล้วก็คนดูครับผมบอกเลยว่าเลือกเล่นเหมือนแบบว่าเราแบบดูดดวงร้ายมาที่เราอะไรเงี้ยคนดูฮะแล้วคนอื่นแม่งได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ปะล่ะยังครับมาโอเคยังไม่ได้นะครับผมคนดูฮะงั้นไม่เป็นไรครับน้องชายพี่ไม่เป็นไรคนล่าสุดที่ไปล่ากับพี่เพิ่งได้ไปพองั้นรอบนี้เองได้แน่นอนนะเจอคนดังอ้าวน้องชายเลิฟน้องชายหัวทองว่าแต่พวกเองยังไม่นอนเหรอครับน้องชายทั้งหลายยังไม่นอนเหรอนอนมาแล้วครับ นอนมาแล้วนะครับผมก็ดูฮะว่าจะช้าอยู่แล้วพี่เอ้ยฮะ 4:20 แล้วครับผมก็ดูฮะตอนนี้บอสเกิดเจอกันน้องชายพี่ขอ AFK ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวอีก37นาทีเราจะกลับมาตีใหม่นะครับผมก็ดูซึ่งก็กว่าจะตีก็ตี 5แน่นอนนะคุณดูฮะรอตี 5แน่นอนโอเคครับพี่จัดไปครับน้องชายผมอยากได้ดาบมังกรครับแน่นอนน้องพี่ก็อยากได้เหมือนกันน้องแต่ว่าตอนนี้คุณดูฮะบอสยังไม่เกิดเว้ยบอสยังไม่เกิดเว้ย น่าเบื่อตรงที่ขับหาบอสได้แหละครับผมก็ดูฮะเดี๋ยวผมช่วยหาอ่ะโอเคได้เลยครับน้องน้องผลอะไรอ่ะผมมังกรเหรอให้แยกย้ายกันหากันจะได้เจอบอสไวๆนะครับผมตัวท้ายของเราเป็นบอสไทแลนด์นะครับผมก็ดูฮะซึ่งถ้าเกิดน้องชายได้เกาะและผมไม่ได้เกาะก็ กูว่าใช่เลยดวงเราระดุดดวงซวยของคนอื่นมานะครับผมก็ดูฮะคนอื่นดวงดีผมว่าชัวร์เลยครับผมถ้าเกิดได้แล้วก็นะมาฮะน้องน้องน้องมาน้องบอสเกิดแล้วน้องมานี่เลยน้องบอกน้องชายก่อนน้องชายบอสเกิดแล้วน้องตรงนี้วันนี้ต้องได้ดาบโอเคน้องหวังว่าน้องจะได้นะซึ่งพี่ได้ดาบนี้พี่ได้แล้วน้องหวังว่าเองจะได้นะ มาครับผมขอญาตีขอญาตีบอสใกล้ตาย บอสใกล้ตาย ชืบ โอ้โห14มานี่ เกลืออย่างสุดท้ายนะครับผมฮะแม่งนอนดีกว่า นอนดีกว่าครับผมไม่ได้เลยครับโอเคนอนเกลือเหมือนว่าจะเกลือนะครับผมก็ดูฮะเอาว่าเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ละกันเพราะว่าตอนนี้มันก็เช้าพอตี 5กว่าแล้วเดี๋ยวขอพักผ่อนแล้วกันนะครับผมฮะล่ามาแต่แบบตี 1ตี 2นะครับผมฮะกว่าจะล่าเสร็จก็เนี่ยคนดูฮะตี 5:15นะครับผมมันจะเช้าแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปแล้วฮะบายนอนดึกไม่ดีครับผม